สวัสดีครับพี่น้อง ทุกท่าน จะอ่านพระคัมภีร์ นะครับปฐมกาล บทที่2นะครับ ข้อ1ถึงข้อ25นะครับพี่น้อง เพื่อเป็นการแบ่งปันสำหรับ พี่น้องที่อ่านหนังสือไม่ออกนะครับ ก็เปรียบเสมือน ได้ฟังแล้วก็ได้อ่านไปในตัวนะครับ ขอแบ่งปันพี่น้องทุกท่านนะครับ อ้างอิงพระคัมภีร์ที่อ่านนะครับเป็นพระธรรมคัมภีร์อมตะธรรมร่วมสมัยนะครับ ก็เริ่มกันเลยนะครับพี่น้อง ปฐมกาลบทที่2ข้อ1นะครับ ดังนั้น สวรรค์และโลก พร้อมกับสรรพสิ่งทั้งปวง จึงถูกสร้างขึ้นสำเร็จครบถ้วน เมื่อถึงวันที่7พระเจ้าก็ทรงเสร็จสิ้นจาก พระราชกิจที่ทรงกระทำดังนั้นในวันที่7พระองค์ทรงหยุดพัก จากพระราชกิจทั้งปวงของพระองค์ และพระเจ้าทรงอวยพรวันที่7และทรงตั้งขึ้น เป็นวันบริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ เพราะในวันนั้น พระองค์ทรงหยุดพัก จากพระราชกิจ ในการทรงสร้างที่พระองค์ทรงกระทำนี่คือเรื่องราว การทรง สร้างศาสตร์สวรรค์และโลก เมื่อพระเจ้าพระยาเวห์ทรงสร้างโลกและสวรรค์ ขณะนี้ยังไม่มีต้นไม้ และพืชพันธุ์ในท้องทุ่งปรากฏขึ้นในโลก เพราะว่าพระเจ้า พระยาเวห์ยังไม่ได้ประทาน ฝนลงมา ทั้งยังไม่มีมนุษย์ที่จะไถพรวนดิน แต่ก็มีน้ำ พุ่งขึ้นจากพื้นโลก และทำให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวดินทั้งหมด แล้วพระเจ้าพระยาเวห์ทรงปั้นมนุษย์จากธุลีดิน และทรงระบายลม หายใจแห่งชีวิต เข้าทางจมูกของเขา มนุษย์จึงมีชีวิต พระเจ้า พระยาเวห์ ได้ทรงสร้างสวนแห่งหนึ่ง ไว้ใน เอเดนทางทิศตะวันตก และให้ชายที่ทรงสร้างขึ้นอาศัยอยู่ในสวนนั้น พระเจ้าพระยาเวห์ทรงให้ต้นไม้ทุกชนิด ทั้งที่งดงามน่าดูและที่เหมาะ เป็นอาหารงอกขึ้นในสวน ที่กลางสวนนั้นมีต้นไม้แห่งชีวิต และต้นไม้แห่งการรู้ดีรู้ชั่ว มีแม่น้ำสายหนึ่งจาก เอเดน ไหลมาหล่อเลี้ยงสวนนั้น แล้วแยกออกเป็นต้นน้ำสี่สาย สายที่หนึ่งชื่อ ปิโชน ไหลผ่านดินแดน ฮาวิลา ที่ซึ่งมีแร่ทองคำ สายที่สอง ชื่อกิโฮน ไหลผ่านทั่วดินแดนคูช สายที่สามคือไทกริส ซึ่งไหลไปทางทิศตะวันออกของฮัตชู และสายที่สี่คือ ยูเฟรติส พระเจ้าพระยาเวห์ทรงกำหนดให้ชายผู้นั้นอยู่ในสวนเอเดน ให้เขาทำงานและดูแลรักษาสวนแห่งนั้น และพระเจ้าพระยาเวห์ทรงบัญชาเขาไว้ว่า เจ้ามีอิสระที่จะกินผลจากต้นใดๆในสวนก็ได้ แต่เจ้าจง ต้องไม่กินผลจาก ต้นแห่งการรู้ดีรู้ชั่ว เพราะถ้าเจ้ากินผลของมันเมื่อใดเจ้าจะตายแน่นอน แล้วพระเจ้าพระยาเวห์ตรัสว่า ไม่ควรให้ชายผู้นี้อยู่คนเดียว เราจะสร้างผู้อุปถัมภ์ที่เหมาะสมเท่าเทียมกับเขา พระเจ้าพระยาเวห์ได้ทรงปั้นสัตว์และนกทุกชนิดขึ้นจากดิน พระองค์ทรงนำมายังชายผู้นั้นให้ดูว่า เขาจะเรียกมันว่าอย่างไร สัตว์เหล่านั้น ก็ได้ชื่อตามที่เขาเรียก ดังนั้นชายผู้นั้น จึงตั้งชื่อให้กับสัตว์ เลี้ยงทั้งปวง นกในอากาศและสัตว์ในท้องทุ่งทั้งสิ้น แต่อาดัมยังไม่พบผู้อุปถัมภ์ที่เหมาะสมเท่าเทียมสำหรับเขา พระเจ้าพระยาเวห์จึงทรงบันดาลให้ชายนั้นหลับสนิท จากนั้นทรง ชักกระดูกซี่โครงของเขาออกมา ซี่หนึ่ง แล้วทรงปิดเนื้อ ให้สนิท เข้าดังเดิม แล้วพระเจ้าทรงสร้างผู้หญิง ขึ้นจากกระดูกซี่โครง ที่พระองค์ทรงนำออกจากชายนั้น และพานาง มาหาเขา ชายผู้นั้นกล่าวว่า นี่คือกระดูก จากกระดูกของเรา และเนื้อจากเนื้อของเรา นางจะได้ชื่อว่าหญิง เพราะนางมาจากชาย เพราะเหตุนี้ผู้ชาย จะละจากบิดามารดาของตน ไปผูกพันกับ ภรรยา และพวกเขาจะเป็นเนื้อเดียวกัน ชายนั้น กับภรรยาต่างเปลือยกายอยู่และพวกเขาไม่รู้สึกละอายเลย ครับพี่น้องครับ พระธรรมปฐมกาลบทที่2ข้อ1ถึงข้อ25ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ติดตามต่อไป พระธรรมปฐมกาลบทที่3ในคลิปต่อไปนะครับ เพื่อแบ่งปันกับพี่น้อง ทุกท่านนะครับที่อ่านหนังสือไม่ออกนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อจะได้ทราบในคลิปต่อไปนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ เท็ดดี้ ประยุกต์ สร้างสรรค์และ DIY แบ่งปัน กับการเรียนรู้ ขอบคุณครับที่รับชม